ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก รัฐบาลสบตบัดสัตว์นะครับสู่นะครับรัฐบาลสืบสันดานก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับจากรัฐบาลตบัดสัตว์สู่รัฐบาลสืบสันดานเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อย่างที่บอกนะครับหลายๆคนนะครับบอกว่าคิดยังไงนะครับคิดแบบไหนกับรัฐบาลชุดนี้มีความหวังอะไรมากน้อยแค่ไหนคือต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับใครจะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลใครจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงเนี่ยก็สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์กันได้หมดอยู่แล้วนะครับสามารถตั้งคำถามได้อะไรได้เพราะแต่ละคนก็มีช่องทางในการที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในมุมของตัวเองอยู่แล้วสำหรับผมผมมองว่าวันนี้นะครับรัฐบาลตบัดสัตว์กับรัฐบาลสืบสันดานมันไม่มีอะไรที่แตกต่างกันไม่มีอะไรที่แตกต่างกันครับอย่างที่บอกว่าวันนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าเนี่ยที่ประเทศนะครับมันเดินหน้าไปไม่ได้เดินหน้าไปอ่าเนี่ยประเทศไม่ได้พัฒนาประเทศขาดการเดินหน้าเหตุผลเพราะว่าที่ผ่านมาเราโดนรัฐประหารมาไม่รู้กี่ครั้งนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนรัฐมนตรีหรืออะไรนะครับผมก็บอกว่าอันนั้นน่ะหลายๆคนก็พูดก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับการทำรัฐประหารนะครับทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่งแต่นะครับต้องบอกว่าการที่ประเทศไม่ได้พัฒนาเนี่ยเกิดจากเกิดการเกิดจากรัฐประหารหรือเปล่านะครับเกิดจากการเปลี่ยนรัฐบาลหรือเปล่าเกิดจากการบริหารของรัฐบาลหรือเปล่าแต่ถ้าเราลองดูไส้ในกันดีๆลองคิดนึกกันดูดีๆว่าไม่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งรัฐบาลที่มาจากการทำรัฐประหาร รัฐบาลที่มาจากอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนั่นก็คือตัวรัฐมนตรีนะครับตัวรัฐมนตรีเองนะครับมาเปลี่ยนมากี่รัฐบาลเปลี่ยนนายกมากี่คนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นรัฐบาลรัฐประหารเปลี่ยนเป็นรัฐบาลจากการเลือกของประชาชนเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีมากี่คนแต่สิ่งหนึ่งซึ่งยังเหมือนเดิมและไม่เปลี่ยนแปลงนั่นก็คือครม.ใช่หรือไม่นะครับก็ลองดูดิครับครม.เราลองไปย้อนดูครม.ทั้งหมดหน้าตาเดิมๆกลุ่มเดิมๆพวกเดิมๆคนเหล่านี้นะครับก็เข้ามาเป็นรัฐมนตรีครับรัฐมนตรีนะครับย้ายไปกระทรวงนั้นย้ายไปกระทรวงนี้ย้ายไปตรงนั้นย้ายไปตรงนี้พวกคนนั้นพวกคนนี้อยู่อย่างเงี้ยนะครับถึงได้บอกว่าวันนี้นะครับประเทศนะครับที่มันไม่ได้พัฒนาและมันไม่ได้ก้าวหน้าไปมันไม่ใช่เพราะนะครับเกิดการรัฐประหารอย่างเดียวมันไม่ใช่เพราะเรื่องของนายกบริหารไม่เป็นอย่างเดียวแต่มันเพราะว่าเรามีรัฐมนตรีหน้าตาเดิมๆพวกเดิมๆกลุ่มเดิมๆที่มันไม่ได้คิดจะพัฒนาประเทศชาติไม่ได้คิดพัฒนาบ้านเมืองแต่มันคิดแต่ผลประโยชน์ของพวกพ้องและตัวมันเองหรือเปล่านะครับและบอกได้เลยครับว่ารัฐบาลสืบสันดานชุดนี้จะมีความหวังกับประชาชนหรือผมก็ต้องบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะถ้ารัฐบาลสืบสันดานนะครับมีความรู้ความสามารถป่านนี้ประเทศมันพัฒนาไปนานแล้ว เพราะไอ้รัฐบาลสืบสันดานเนี่ยมันก็คือนะครับคอรมอชุดเดิมๆพวกเดิมๆกลุ่มเดิมๆหน้าตาเดิมๆแล้วเปลี่ยนไปอยู่ในตระกูลเดิมๆอยู่ในพวกเดิมๆนะครับเป็นรัฐบาลที่สืบสันดานเอามาเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าหวังกับรัฐบาลชุดนี้ว่ามันจะนำพาประเทศให้เดินหน้าไปได้ มันจะสามารถทำให้ประเทศดีขึ้นมาได้ เพราะถ้ามันทำได้มันทำไปได้ไปนานแล้ว อย่างที่ผมบอกและผมย้ำว่าเกิดการรัฐประหารกี่รอบครม.แม่งก็ชุดเดิม เกิดการเลือกตั้งกี่รอบครม.แม่งก็ชุดเดิม เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ครม.หน้าตาเดิมๆรัฐบาลชุดนี้นะครับเรียกรัฐบาลสืบสันดานนะครับโอ้โหตรงที่สุดนะครับชัดที่สุดนะครับและนี่ที่สุด เพราะฉะนั้นอย่าหวังกับรัฐบาลชุดนี้ว่าจะเข้ามาแก้ไขปัญหาจะนำพาประเทศนะครับจะแก้ไขอะไรได้ เพราะกลุ่มเหล่านี้นะครับถ้าเขาสามารถมีฝีมือสามารถทำได้ เขาพัฒนาประเทศให้เดินหน้าและเติบโตไปตั้งนานแล้ว การที่บอกว่าประเทศไม่ได้ไม่ถอยหลังประเทศไม่ได้พัฒนาเพราะเกิดการรัฐประหารนั้นคือข้ออ้าง แต่จริงๆแล้วคนที่ทำให้ประเทศไม่ได้พัฒนาไม่ได้เดินหน้า คือเรามีนะครับครม.หรือรัฐมนตรีหน้าตาเดิมๆกลุ่มเดิมๆพวกเดิมๆนั่นก็คือนะครับรัฐมนตรีสืบสันดานนั่นเองครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ